ก็จะเข้าสู่ช่วงของการสัมภาษณ์นะคะ อยากจะขออนุญาตสอบถามคุณวรภาไตรโสรัตน์ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท Asset World Corp จำกัดมหาชนนะคะ อยากจะให้พูดรวมถึงภาพรวมของโครงการจากทาง Phenix ค่ะว่าเราคืออะไรและวันนี้เรามีอะไรบ้างค่ะ
อ๋อค่ะเอ่อก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะคะเอ่อทุกๆท่านและก็เอ่อ เอ ดับเบิลยู ซี ก็ตื่นเต้นมากที่ได้launch โครงการ Phenix ซึ่งจะเป็นศูนย์รวมอาหารระดับโลก แล้วก็มีพื้นที่ที่จะจัดกิจกรรมที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ แล้วก็ได้เปิดประเดิมด้วยงานคอนเสิร์ตระดับโลก เชิญคุณ Lisa Ono มาเรียกว่าส่งความสุข ความประทับใจแล้วก็ต่อเนื่องกับกิจกรรมอาหาร ที่มีเชฟทั้งสองท่านจากทางโรงแรมโอคุระ ที่จะมาต่อเนื่องประสบการณ์ด้านอาหารด้วยค่ะ แล้วก็เรียกว่าผู้ชมทุกท่านก็จะได้ enjoy food lounge ที่ Phenix ด้วย เพราะว่าบัตรบัตรคอนเสิร์ตก็จะรวมกับบัตร voucher ทานอาหารด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นประสบการณ์รวมเลย แล้วก็ได้เรียกว่าจัดงานกิจกรรมระดับโลกที่จะเชิญทุกคนมาร่วมสัมผัสประสบการณ์ด้วยกันค่ะ
ค่ะ และตอนนี้กับความพร้อมของโครงการ Phenix ค่ะ เกี่ยวกับความบันเทิงในทุกๆรูปแบบตอนนี้ทางโครงการมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะสำหรับพื้นที่ที่เป็น Phenix Grand Ballroom ที่เราก็มีโอกาสได้ร่วมกับพันธมิตรผู้สร้างระดับโลกอย่างทาง Jack Sound System ซึ่งเป็นระบบเสียงที่ดีที่สุดแล้วก็จัดงานคอนเสิร์ตระดับโลกในประเทศไทยมามากมายเป็นหลายสิบปีก็ได้มาร่วมจัดพื้นที่ของ Ballroom Phenix Grand Ballroom ที่พิเศษไม่เหมือนที่ไหนค่ะ แล้วก็มีbalcony ที่เป็น วี ไอ พี Box รอบๆพื้นที่ด้วย ก็ด้วยการเปิดประเดิมด้วย First Concert ระดับ World Class Concert ระดับโลก ที่ดีใจมากๆที่คุณ Lisa Ono ก็ตอบตกลงที่จะมาส่งต่อประสบการณ์ก็เรียกว่าพร้อมและตื่นเต้นที่จะต้อนรับทุกคนมาในงานคอนเสิร์ตวันเสาร์ที่ หก นี้นะคะ
ฟังแล้วน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ อย่างนี้เนี่ยช่วยแอบบอกได้ไหมคะว่าความพิเศษหรือว่าไฮไลท์พิเศษกับคอนเสิร์ตของคุณลิซ่าเนี่ยจะมีอะไรบ้างแอบ spoil นิดนึงได้ไหมคะ
โอ้อันนี้นี่เอ่อเรียกว่าอยากชวนตื่นเต้นนะคะ เพราะว่า I Wish You Love ที่คุณลิซ่าเตรียมที่จะมาส่งประสบการณ์เนี่ย ก็เป็นความไฮไลท์ที่จะรวมทุกๆบทเพลงที่พิเศษสุด และก็สิ่งที่พิเศษคือเราจะมีส่วนของ Chef's Table ที่ทางเชฟจากโอกุระมาส่งต่อประสบการณ์ อันนี้ก็เป็นความพิเศษที่เป็นไฮไลท์ของคอนเสิร์ตที่ไม่เคยมีที่ไหนในโลกค่ะ
Uh, I create two menu for for this event. I imagination for Lisa-san.
อืม
The two dishes, one of salmon and one of scallop. The Thai people like uh, two kind two kind of ingredients. And uh, first salmon is a Japanese taste, and next scallop is a little bit Thai taste.
อืม
Use pakchi, blah blah.
โอเค เดี๋ยวให้น้องหลุยช่วยแปลค่ะค่ะ
Thank you.
เมื่อสักครู่นี้นะคะ คุณวรภาก็ได้มีการถามว่ากับความพิเศษของเมนูที่จะจัดขึ้นในวันคอนเสิร์ตเนี้ยที่จะเสิร์ฟให้กับผู้เข้าร่วมงานมีอะไรบ้างนะคะ ทางด้านเชฟค่ะ ก็ได้มีการบอกว่ามีการรังสรรค์กับไอเดีย แล้วก็เมนูนะคะกับ สอง เมนูที่เราจะใช้เป็นตัวแซลมอนแล้วก็ตัว scallop ด้วย ซึ่งจะให้รสชาติออกความเป็นญี่ปุ่น แต่ว่ายังมีของความเป็นไทยไทย taste ให้กับคนไทยได้รับประทานกันด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะคะกับช่วงของการออกแบบ แล้วก็กับไอเดียรังสรรค์ของเมนูต่างๆเนี้ยค่ะ นึกถึงคุณลิซ่าค่ะ ก็เลยทำให้ออกมาเป็นเมนูนี้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวขอเชฟเจอรัดค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน Good afternoon. So we're very excited to do this event together, together with uh,
Thank you.
Lisa Ono and uh, Chef Hagiwara. So we also create uh, two dishes which we inspired by her music and her style. So we have a few influence. And this time we showcase our uh, French cuisine with Japanese ingredients.
Wow.
We're gonna be cooking a mikandai and a foie gras dish that we will only be served for that special event.
Great.
ว้า
Oh, thank you so much.
ว so
And thank you,
Thank you.
nice นะคะ
<laughs>
ก็เมื่อสักครู่นี้ค่ะเชฟก็ได้มีการบอกนะคะว่าเกี่ยวกับเมนูเนี่ยก็ได้ร่วมกันรังสรรค์กับเชฟอีกหนึ่งท่านนะคะ ซึ่งเป็นเชฟชาวญี่ปุ่นด้วยแล้วก็จะมีการใส่เป็น ingredient เป็นส่วนผสมต่างๆ ค่ะของมีความเป็นฝรั่งเศสด้วย แต่ว่ายังให้รสชาติของความเป็นไทยอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ กับเมนูพิเศษกับ สอง จานที่เราจะนำเสิร์ฟให้กับท่านผู้ชมเนี่ยก็เดี๋ยวเรามารอติดตามกันนะคะ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะคะแอบมีกระซิบค่ะว่ามีการใช้เป็น ingredient เป็นผักชีด้วยนะคะ ลืมแปลตรงนี้ไปนะคะ
เออ
ก็น่าติดตามมากๆเลยก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งผักชนิดค่ะที่ทั้งคนญี่ปุ่นแล้วก็คนไทยนะคะ lover มากๆเลยค่ะกับผักชีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
Thank you thank you so much
Thank you. ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
Phenix นะคะเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้มีการพูดคุยกันไปบ้างแล้วแหละ แต่ว่าอยากจะให้คุณวรภาค่ะ ช่วยขยายความนิดหนึ่งได้ไหมคะ ว่าวันนี้กับโครงการของทาง Phenix ค่ะ เราจะเป็นโครงการแห่งใหม่และแหล่งใหญ่ใจกลางกรุงเทพมหานครที่พร้อมตอบรับในทุกไลฟ์สไตล์อยากจะให้คุณวรภาช่วยเจาะลึกได้ไหมเอ่ยว่าทางโครงการ Phenix ค่ะ เรามีความพร้อมทางด้านไหนบ้างคะเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ วันนี้ก็ตื่นเต้นมากได้ต้อนรับคุณ Lisa Ono มาส่งต่อประสบการณ์ความสุข เพราะว่า Phenix เราก็เชื่อว่าเราเป็นแหล่งรวมที่จะไม่ใช่แค่รวมสุดยอดความอร่อย
อืม
แต่รวมความสุขและความประทับใจที่จะส่งต่อให้กับทุกๆคนนะคะ โครงการนี้ก็อยู่กลางเมืองที่ตอนนี้เรารวมทุกอย่างที่เกี่ยวกับ
ค่ะ
Uh, congratulations for having this wonderful place, Phenix, and I'm so happy to be joining this time for the first time.
food
And the idea of uh, having uh, uh, international cuisine, uh, which is uh, on culture and blending with music, it's so fantastic. And I'm so glad to be invited to be a part of this.
Wow.
Thank you so much.
Thank you.
I wish a bluebird in the spring to give your heart a song to sing, and then a kiss, but more than this, I wish you love.